สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสองสาวน้อยของทีมชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสองคนที่อายุน้อย ในทีมชาติไทยขณะนี้นะครับ ก็คือชัชชุอรโมกศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี และพิมพิชยาอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ซึ่งดูจากอายุของสองคนนี้แล้ว ถือว่าอายุยังน้อยจริงๆนะครับ แต่ฝีมือนั้นสุดปังต้องขออวยยศจริงๆครับ อย่างที่เราได้เห็นนะครับ ที่ทั้งคู่ได้โลดเล่นทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ตุรกีสามารถโชว์ฟอร์มโชว์ผลงานได้สุดปังทั้งสองคนเลยครับ ซึ่งถือว่าแต่ละสโมสรของทั้งสองสาวน่าจะปลื้มมากๆเลยละครับ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยครับ ที่ช่วยทีมทำแต้มได้อย่างดีงาม อย่างชัชชุอรนะครับ เธอก็ทุบหนักทุบจุกนะครับ ทำ top score มารัวๆให้กับซาดิเย่ ในขณะที่บีมก็ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำให้กับคุโรเบะด้วยการตบบีหลังที่ฝังคมสุดๆเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นสองสาวอนาคตของทีมชาติไทยของเราจริงๆครับ ที่เห็นสองคนนี้แล้วทำให้เรารู้สึกปลื้มใจแล้วก็อุ่นใจนะครับ ที่เชื่อเหลือเกินว่าบีมกับบิ๋มจะยังคงเป็นนักตบคุณภาพของทีมชาติไทยของเราต่อไป ซึ่งระยะเวลาในการเล่นที่เหลือหลังจากนี้ก็คงเล่นได้อีกเป็นสิบปีเลยครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ที่เราได้เห็นสาวน้อยของไทยของเราเติบโตอย่างคุณภาพขนาดนี้เก่งมากๆเลยครับ